อีกสักศพไป
แบงค์ทักหามันไปจะสร้างสร้างไป
ทักหาเฮียกูไม่มีคอย
บอกหักของนี้หักของบิ๊กด็อกอะบอกหักของบิ๊กด็อก
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้แก๊ป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันยิงเหี้ยอะไรเกินแล้วกูอยู่ตรงกลางโอ้โห
เหี้ยอะไรกูอยู่ในบ้านเรียกแก๊ปเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แก๊ป ไอ้เหี้ยแบงค์ยายาของเยอะ ไอ้สัตว์มึงโดน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยิง
มึงบอกว่าอย่าไม่เหรอถ้าไม่ถ้าไม่ห้ามกูกูยิงนะ
เอ้ยควายไม่ใช่หรอกมึงเพิ่งยิงไปมึงยังชักสไลด์ไม่เสร็จกูเลยถือโอกาสยิงก่อนมึงอย่ามามั่วนิ่ม
ทักอะไรเฮียอะไร
อย่ามามั่วนิ่มไอ้สัตว์
ไอ้แบงค์หัก หักหักของพี่บิ๊กไปเอ้ยทำอะไรกันน่ะ โว้ยเหี้ยมึงยิงกันทำไม
ก็มันยิงกูก่อน
แบงค์
หืม
หักคอพี่บิ๊กไป
หักไอ้
เออพี่บิ๊กควยสองล้านแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
นี่แน่นี่แน่
อีปึ๊ด
นี่แน่
หักคอพี่บิ๊กไป
ไอ้เฮีย
หักกูก็ได้ไป
เฮ้ยมันแจกกี่คอยแล้วทำไมคอยกูเหลือน้อยจังวะ
ใช่เหรอกูได้มาตั้งสามแสน
เอ็ม เอ็ม ไอ้เหี้ยแม่ง
กูมีสามแสนเจ็ดเนี่ยกูเหลือสี่แสนเนี่ย
กูไม่คุ้นกับชื่อตีตัวเองเลยว่ะไอ้สัส เอ็มเอ็ม
ช่างแม่งเฮียไม่เอาหรอกสัตว์คอยกระจอก
Nightmare จะเปิดเพลงนี้เลย Nightmare
เอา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 
ก็อุ้ยอุ้ย
ต่อยกูทำไม
แบงค์มึงรีบไปทักมาหามันเดี๋ยวมันไปนอน
เชี่ยแม่งไม่จบใช่ไหมมึงอ่ะ
ก็มึงหย่อยกูไอ้เฮียกูเดินมาหาเฉย
ก็ก็มึงมึงเดินมาทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยดี พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้แก๊ปยา ยา กูรู้นะไอ้สัตว์ เหี้ย
ดิฟ
เหี้ยเอ้ยขอฟิลิงหน่อย
เห็นไหมเนี่ยกูวางให้เนี่ยดิฟเสือได้สู้ดิฟ คิดก็โง่ก็ไอ้สักกูวางก๊อกก๊อกก๊อกเสียงก็ดังไม่หยิบ
มึงมึงให้ปืนเปล่ามาทำไมล่ะไอ้สัตว์
อ่าเหรอ
เผื่อได้สู้เฮ้ยใครโดนใบเหี้ยแล้ววะ
ไอ้เหี้ยโง่ ด่ากูโง่อีกไอ้สัตว์มึงไม่ดูเลยมึงให้ปืนเปล่าอ่ะ
เฮียเฮียเฮียนี่
นิวเจอจากของอะไร
โซ
อืมหมูเลดเนี่ย
โซ ให้โดนใบเวลานี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ดูบุ๋งดีพี่สิบกระเป๋าอ่ะไอ้เหี้ย เว้ยเยอะจัดเลยรอบนี้
ใครโดนใบอ่ะบิว
รู้ไหมเนี่ยพี่
ทุบไหนวะ
วัวตัวประกันมาไอ้ปอน
อะไรวะ
กูไม่เปิดดูอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ย
ดูยัง
อย่า กูยอม
อะไรวะดิ
ไอ้เผาไฟอย่างนี้นะ
อย่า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 ทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา
เผาไม่
อะไรวะ
ไม่เอาเป็นอย่าเด็กอย่าเด็กดื้อขอร้อง
มันมันมีอะไรวะ
ไอ้ดิวเคยฟังเขาเอาของไนท์แมร์ของเอเชียนนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่างนี้
โอ้โห
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคย
อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่น่ารักเลยนะตัวเธอ
อ่าอ่าโหลดแม็กเอาอ่าอ่าโหลดแม็กอ่า
ไม่ได้โหลดแม็กกูเช็คกระสุน
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วมึงวางทำไมอ่ะ
อ่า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  อ่า
เฮ้ยมันพัง
อ่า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 
เฮ้ย
อ่า
เฮ
อ่าเอา
้ย
ไม่เล่นกับกู
เอาไปไหนวางอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่เล่น
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ
นี่ไง
กัน
นี่ไง
กูจะรู้อ่ะ
ไอ้ล่อเขาพี่เบย์อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
กูยังไม่ได้สร้างเตียง
อ้าว
ชุบ โดนบุกตายชุบได้เปล่า
มึงแล้วมึงใช้ผงทำไมมึงยิงกูธรรมดาก็ได้ของมันพังหมวกกูพัง
ชุบไม่ได้ไหวปอน
อะไรพังนะ
หมวก
ไอ้ปอนชุบไม่ได้
หมวก หมวกพัง
ชุบไม่ได้ปอน
เหี้ยหมวกพัง
จ๊ะเอ๋
อ้าวไอสัตว์นี่เตียงเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงเหลี่ยมเหรอโอ้ยโอ้โหไม่ซัดกูนอนเลยช่วยด้วย
มึง
โอ้ยช่วยด้วย
ทำอะไรกู
อย่าทำอย่าทำคนอื่นเขา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์เลย
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้นิ้วกูขอโทษ
อ้าว
ชุบเลย
อ้าวไอ้สัตว์ทำน้องกู
ชุบเลย
เอาเตียงกูพังใครทุบเตียงกูไอ้เหี้ย
ไม่มีเตียง
เฮ้ยเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ไอ้เหี้ยแบงค์มันเอาธนูยิงพี่ไอ้สัตว์
ชุบเลย
มึงชุบเลยมึงชุบเลยมึงชุบเลย
ไอ้เหี้ยมึงโลอยู่ไอ้สัตว์เห็นมึงโลกูเดี๋ยวมึงเดินเหนื่อย
เหี้ยไม่เจอ
เหี้ย
<laughs>
อย่าลืมพกวัสลีนมาด้วยครับ
กูเลยอย่างชอบเลยบัง
ไอ้จอมสร้างบ้านง่ายๆไปไปขอคอสมา
ตรงนี้ก็ไม่รู้เต็นท์หรอก โอ้โห
ไอ้จอมไปขอคอสมา
กูไปแล้ว อะไรนะ
ไปขอคอสมาไป
อย่าโดนขึงเดี๋ยวกูจัดให้
มึงทักไปบอกมันส่งเลข Steam ไปแล้วบอกว่าหาคอยให้กูไป
เย็ดแม่เอ้ยของที่กูฟาร์มมาพังหมดเลยชุด
แค่หน้ากากมึงอยู่นะไอ้เหี้ยมันสำคัญแล้วนะฮะ
ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กูอีก ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันเข้าบ้าน
กูยิงตรงประตูไอ้สายกูเล็งไปแล้ว
ยิง
อีกอย่างไม่มีรถ
ยิงก็ยิงนอกบ้านไอ้เหี้ยมันเข้าบ้านของมันพังของหน้าประตูมีไหนควายเอ้ย
มึงห่วงของด้วยเหรอ
โอ้ยเหี้ยของหน้าประตู
แม่
กูบอกว่ามีของหน้าประตูไอ้เหี้ยพูดไม่เข้าใจอะ
ของกูพัง ดูดิเหี้ยของกูหายหมดเลยไอ้สัตว์ ไอเด็กเหี้ย